สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา tissot PRX Powermatic แปดสิบ กันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งจะได้มาเป็นสี Ice Blue นะครับเรือนนี้เลย คือต้องบอกว่าก่อนเนี่ยผมเคยทำรีวิวที่เป็นคลิปเจาะลึก PRX กันไปแล้วนะครับ แล้วก็หลาย ๆ รุ่นของ tissot กันไปแล้วก็คลิกดูด้านบนกันได้เลยนะครับ วันนี้เราคงไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมาย แต่ว่าผมมีโอกาสได้ไปดูทั้งช่องของพี่ปอนรีวิวแล้วก็พี่จ๊อบมาตินภูนะฮะเขาก็รีวิวเจาะลึกกันไปแล้ว ถ้าใครอยากดูรีวิวเจาะลึกนะฮะก็คลิกดูด้านบนก็ได้ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคร่าวๆ แล้วก็จะมาลองดูว่าสี Ice Blue แบบเนี้ยมันจะแต่งตัวเข้ากับเสื้อผ้าได้อย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ผมเตรียมเสื้อผ้ามาหลากหลายสีให้ทุกคนได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเผื่อไม่ได้มีโอกาสไปลองที่ร้านนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามาดูรอบๆตัวเรือนก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือ tissot prx รุ่น Powermatic แปดสิบ นะครับ ชื่อก็มีเขียนตรงนี้กันเลยนะครับ คือตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยมันจะเป็นลาย waffle เนาะ แล้วนี่ก็เป็นสีใหม่ คือผมว่าทุกคนน่าจะมีโอกาสดูรีวิวของ tissot prx กันไปหลากหลายช่องแล้ว ในช่องผมก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยที่ความเป็นสีใหม่เนี่ย เป็นสีออกฟ้าๆหน่อย เขาจะชื่อว่า Ice Blue คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟ้ามากๆ แต่ว่าวันนี้มันอยู่ในห้องใช่ไหมครับ มันอาจจะดูมีความออกฟ้าๆเข้มๆหน่อย แต่ว่าพอเจอแสงอ่ะ มันจะไม่ได้ฟ้าขนาดนั้น ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราเจอแสงเยอะๆหน่อย มันจะออก ฟ้าๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มาดูรอบตัวเรือนกันดีกว่า ตัวเรือนตัวนี้นะครับ ก็เป็น ขนาด สี่สิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น case size เนี่ย ตรงที่ วัดตรงนี้นะครับ จะได้ สี่สิบ มิลพอดีเลย แล้วก็ความหนาเนี่ย ผมจะบอกว่านี่มันเป็นนาฬิกาออโต้ที่ผมว่ามันบางมากนะฮะ ไซส์มันอยู่ประมาณที่ สิบเอ็ด มิลเท่านั้นนะครับ นี่ประมาณ สิบเอ็ด มิลเท่านั้นนะฮะ สิบเอ็ดจุดสอง ประมาณนี้ แล้วก็ตัว lug to lug เนี่ยอาจจะใหญ่หน่อยประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ไซส์นี้ก็อาจจะทำให้มันใหญ่กว่านาฬิกา สี่สิบ มิลทั่วไป feeling เวลาใส่มันจะใหญ่กว่านาฬิกาทั่วไปประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไปเท่ากับนาฬิกามัน สี่สิบสอง มิลอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเรือนนี้เดี๋ยวผมลองใส่ข้อมือผม หกจุดห้า นิ้วให้ดูว่าพอใส่มาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร บนข้อมือ หกจุดห้า นิ้ว เนี่ยข้อมือผมประมาณนี้ นะฮะ จริงๆแล้วถามว่ามันใหญ่ไหมผมว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ผมว่ามันกำลังดี แต่ว่าหลังๆผมติดใส่นาฬิกาแบบเรือนเล็กๆกับ สามสิบหก มิลไปแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเรือนนี้มันเต็มข้อประมาณหนึ่งเหมือนกันถ้าใครชอบนาฬิกาเต็มเต็มข้อนะผมว่า ข้อมือ หกจุดห้า นิ้ว ข้อมือแบบ หก นิ้วประมาณนี้ยังสามารถใส่ได้สวยอยู่เลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ก็ไม่ได้หนักมากนะฮะ เอาล่ะนี่คือข้อมูลคร่าวๆของนาฬิการุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวกันดูอย่างตอนนี้ผมใส่เป็นสีขาวใช่ไหมเสื้อผ้าสีขาวมันก็ใส่ได้อยู่แล้วแหละแบบนี้มันก็เข้ากันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใส่เป็น เสื้อเชิ้ต ลองดูกันนะครับ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ผมว่ามันกลืนไปได้ดีมากๆเลยกับแบบเสื้อเชิ้ตสีฟ้าๆสีอะไรประมาณนี้ เนี่ย แล้วด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้หนานะครับ มันบางๆเลยก็คือเราใส่เข้าไปใต้เชิ้ตได้เลยแบบนี้ หรือว่าเราจะใส่เป็นเชิ้ตแบบพับแขนก็ได้ ให้ feel มานี้ แบบนี้ แต่ต้องบอกว่าเขาตัดแสงดีมากด้วยกระจกที่เป็น sapphire ด้วยนะ เนี่ยลองบิดดู สามารถมองเวลาได้ชัดเจนทุกองศาเลยครับ เมื่อกี้เห็นสีฟ้ากันไปแล้วนะครับ มันเข้าอยู่แล้วเพราะนาฬิกาสีฟ้าใช่ไหมอ่ะมาเป็นสีขาวบ้าง สีขาวก็น่าจะเข้าเหมือนกันเพราะว่าสีขาวเป็นสี plain ๆก็ได้ประมาณนี้ คือสีขาวเนี่ยผมว่ามันดีตรงที่มันแต่งตัวเข้าได้ง่ายกับนาฬิกาทุกสีเลยนะครับ คือถ้าเราใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ไหมครับแล้วเราใส่นาฬิกาที่มันดูแบบสีออกพาสเทลแบบนี้หน่อยเนี่ยมันก็ให้ความน่ารักน่ารักแบบเรียบร้อย แต่ว่าก็มีความ แอบซนประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมแล้วพอมันโดนแสงเนี่ย มันไม่ได้ฟ้ามากๆ เพราะว่ามันฟ้ากำลังดี หรืออยากเปลี่ยน feel เป็น ใส่ แจ็คเก็ตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นสีครีมนะฮะ พอใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็ออกโทนไปในโทนเดียวกันนะครับ คือมันกลืนกันไปเลยอ่ะ มันแบบไม่ได้โดดเด่นกันออกมาขนาดนั้น ถ้าเกิดบางครั้งเราใส่เป็นนาฬิกาสีอาจจะเป็นสมมติเป็นสีแดงเนี้ยมันอาจจะโดดเกินไปใช่ไหม แต่พอมันเป็นสี ice blue แบบนี้ กลืนไปได้กับทุกชุดเลยนะครับ แจ็คเก็ตอีกสีหนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี น้ำตาล แบบนี้ ส่วนมากเวลาที่ผมใส่แจ็คเก็ตใช่ไหมครับ ผมก็จะพับขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ให้มันโชว์นาฬิกา ถ้าเกิดวันไหนอยากใส่นาฬิกาที่แบบเออมันมีความสีสันสดใสหรือว่าเราอยากจะโชว์นาฬิกาหรือว่าโชว์อ c เซสซอรี่หน่อยก็พับขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนเราอาจจะบอกว่าเออเรา เราอยากให้มัน low-key หน่อยแบบไม่ต้องอวดมาก ไม่ได้โชว์อะไรมากนะครับ ก็พับลงไปแบบนี้มันก็จะอยู่ใน เสื้อของเราแบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นนี่หน่อยเวลาที่เราแบบโอเคหยิบนู่นหยิบนี่ขึ้นมาแบบหยิบของปุ๊บเนี้ยก็จะเห็นมา แต่ว่าถ้าเกิดเราพับขึ้นมาหน่อย ก็ได้เป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแจ็คเก็ตยีนนะครับ ถ้าเกิดเป็นทรงประมาณนี้ผมจะใส่ให้มันสั้นๆหน่อย เนี่ย ในสมมติว่าเสื้อยืดเลยลงมาถึงนี้ใช่ไหมผมก็ใส่ให้มันเติ่เข้ามานิดนึง มันก็ได้เป็นทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันใส่กับนาฬิกาสีฟ้าแล้ว อีกอย่างนึงที่ผมชอบของ tissot prx เรือนนี้มากๆเลย เพราะว่าเขาทำออกมาได้เล่นแสงเงาดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยเขามีการขัด ทุกอย่างไปเลย เป็น hairline ที่แบบผมว่าเฮ้ยมันดูดีกับราคาแบบ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง และยิ่งเป็นนาฬิกาสีฟ้าแบบนี้นะครับ มันยิ่งกลืนไปเลยเพราะว่านี่เป็นสีฟ้านี่เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมก็จะออกมาเป็น feel นี้ เรามาดูเป็นโทนเข้มๆกันบ้างนะครับ เป็นสีดำนะฮะ นี่สีดำก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมว่าถ้าเกิดเป็นสีดำแบบอย่างเงี้ย เราไปเที่ยวเราไปอะไรเงี้ยมันโอเคเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใส่เป็นงานทางการหน่อย เช่น เราจะไปงานที่เศร้าๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยเรือนนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ ผมว่าก็ใส่เป็นนาฬิกาเป็นนาฬิกาสายหนังเป็นเดรส สีขาวสีดำเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดใส่ไปเที่ยว ผมว่ากับสีดำสบายๆเลย นี้ ได้ไหม <laughs> โอเคมากเลย คือเรือนนี้พอมันใส่แล้วผมว่ามันไม่ได้แบบให้ความแบบโหความ ความแมนมากๆอะไรแบบนี้มัน tone down ลงมาประมาณหนึ่งนะครับ เช่นถ้าเกิดเราแบบเป็นคนที่อาจจะแต่งตัวเข้มๆเลยดุดันอะไรแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพอเรามาใส่เรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราดูดู soft ลงมามาปิดท้ายกันนะครับ ผมเลือกเป็นเสื้อที่เป็นสี contrast เลยกับนาฬิกาให้ทุกคนรู้ว่าพอใส่ด้วยกันแล้วเนี่ยสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยมันจะเข้ากันได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็มีเทคนิคนะ คือถ้าเกิดเราเลือกสีสันในร่างกายเนี่ยผมคิดว่าเราอย่าเลือกเกิน สาม สี เช่นวันนี้ผมเลือกเป็นโทนสีแดงใช่ไหมครับ โทนที่สองก็จะเป็นโทนสีขาวแบบนี้ แล้วก็ โทนสีฟ้า สาม สีนี้พอมันรวมกันปุ๊บเนี่ยผมก็จะเลือกอ c เซสซอรีอื่นๆในร่างกายเนี่ยให้มันไปสีสอดคล้องกัน เช่นถ้าเกิดเราใส่เป็นกางเกงเนี่ยเป็นแดงดำใช่ไหมอาจจะเป็นกางเกงสีดำแล้วก็นาฬิกาสีฟ้าเนี่ยก็เข้ากันกางเกงดำเสื้อแดงแล้วก็นาฬิกาฟ้าก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมลองเลือกเป็นกางเกงยีน มันก็จะเป็นโทนเดียวกับสีนาฬิกาใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ คือบางคนอาจจะกังวลแหละว่าโอเคถ้าเกิดเราเป็นนาฬิกาสีฟ้า เมื่อใส่กับเสื้อผ้าสีที่มันตรงข้ามกันสี contrast กันอาจจะไม่เข้าหรือเปล่า ผมก็เลยจัดมาให้ดูนะครับ รองเท้าเนี่ยเราอาจจะเลือกเป็นสีดำหรือว่าสีขาวที่มันกลืนไปกันกับเสื้อผ้าของเรานะครับ ลองเลือกดูนะ นี่คือเทคนิคการเลือกเสื้อผ้าของผมพยายามอย่าให้มันเกิน สาม สีนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบสำหรับนาฬิกาเรือนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ กับ tissot prx Powermatic แปดสิบ นะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ finishing ที่เขาทำออกมาได้ดีมาก การขัดต่างๆเนี่ยสวยมาก ดูแพงเกินราคามากนะครับ แล้วก็สีของหน้าปัดนะครับ มัน แต่งตัวได้ง่ายสุดๆไปเลย mix and match ได้ง่ายมากๆ แล้วด้วยความที่มันมีวอฟเฟิลนะครับเป็นลายวอฟเฟิลเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันมี detail ต่างๆที่เขาพยายามใส่มาแล้วมันก็ดูดี พลังงานเรือนนี้ แปดสิบ ชั่วโมงผมก็ชอบมากเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเรา ใส่ใช่ปะเรามีหลายเรือนใช่ไหมครับเราอาจจะถอดเรือนนี้ปุ๊บอ่ะทิ้งไว้ สองสาม วันเนี่ยมันก็กลับมาใส่มันก็ยังเดินตรงอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนสายที่ผมว่าทุกคนก็น่าจะ ให้ความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ tissot เขาออกสายต่างๆมาเยอะมากมีสายยางมีสายหนังอะไรแบบนี้นะครับก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะครับราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทซึ่งผมก็เล็งๆเหมือนกันเพราะว่าอย่างเรือนนี้หน้าปัดเป็นสีฟ้าใช่ไหมผมก็เล็งเป็นสายยางสีขาวเออมันก็น่าจะเข้าอยู่หรือว่าเห็นหลายๆคนเขาทำรีวิวกันไปก็จะเป็นสายหนังสีน้ำเงินอะไรเงี้ยให้มันกลืนให้มันเป็นโทนเดียวกันกับตัวของหน้าปัดนาฬิกานะครับก็ไปลองดูได้ว่าอยากจะให้มันเปลี่ยน feel เป็น feel ไหนแล้วเขาก็เปลี่ยนได้ง่ายมากเพราะว่าด้านหลัง เขาจะมีเป็น quick release นะครับ ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เราก็แค่ปลดออกมา นี่ตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเรา มี การซื้อเนี่ย สายจากทางช็อปเขาเนี่ยเขาก็จะมีตัวแถมที่เป็นตัวปลดข้อนี้มาด้วยเพราะผมลองใช้นิ้วดูแล้วใช้นิ้วปลดดูมัน มันใช้ไม่ได้ง่ายมากนะครับก็อาจต้องใช้อุปกรณ์ตัวหนีบแล้วก็เปลี่ยนสายเอานะครับหรือใครที่ไปซื้อสายสีไหนมาแล้วลองเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยก็บอกผมหน่อยละกันนะครับเพื่อผมจะได้แบบโดนป้ายยาบ้างแล้วก็ไปซื้อมาบ้างครับพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้างสิ่งที่ไม่ชอบคือเรือนนี้บางครั้งผมซื้อนาฬิกามาผมก็ใส่กับ แฟนใส่กับน้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นเรือนนี้ มันไม่สามารถเอาไปใส่กับข้อมือผู้หญิงได้เพราะว่าด้วยความที่ไซส์เขาเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่สี่สิบมิลมันว่าใหญ่แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันมี case size ตรงนี้ตรง lug to lug เนี่ยมันกว้างนะครับก็ทำให้ข้อมือเล็กๆหรือว่าผู้ชายข้อมือเล็กเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วผมว่า มันก็จะดูเต็มๆข้อล้นๆไปนิดนึงด้วยแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคาอยากให้ทุกคนรอจังหวะดีๆนะครับก็คือราคาเต็มมัน สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทใช่ไหมครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเขาได้ไปซื้อมาราคาหมื่นกลางๆเลยหมื่นหก หมื่นเจ็ด อย่างเงี้ยหมื่นแปด ประมาณนี้รอดูจังหวะก็ไปติดตามได้ในตามแบบ ช้อปปิ้งออนไลน์ที่เขาจะมีโค้ดให้เก็บรอจังหวะดีๆอาจจะได้ราคา หมื่นเจ็ดพัน บวกลบประมาณนี้นะครับแต่ข้อเสียเลยคือสีนี้คุณอาจจะซื้อไม่ทันนะครับเพราะว่ามันหมดเร็วมากผมว่าวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ออกไปเนี่ยอาจจะหมดแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ชอบคลิปนี้ยังไงไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับหรือว่าเกิดไปลองซื้อเรือนนี้มาแล้วหรือว่าเรือนอื่นมาแล้วมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกหน่อยละกันครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายฮะ